วันนี้เราอยู่กันใน Orcs Must Die Deathtrap และคลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจาก Xbox ดูเหมือนว่ารอบนี้จะมีตัวละครโอ้มาให้เราเลือกถึงหกตัวละครกันเลย และแน่นอนว่าเออพี่แมวหรือพี่หมี พี่แมวกับพี่หมี พี่แมวกับพี่หมี ผมสนใจพี่หมีจังเลยอ่ะขอเอาพี่หมีไปลองหน่อยแล้วกัน เอาละภาคนี้มันมันเล่นยังไงล่ะภาคนี้ ภาคนี้เออเราต้องพูดคุยด้วยเอ้ยหวัดดีหวัดดี ดูเหมือนนี่จะเป็นแค่บทสอนฉันไม่ต้องการบทสอนหรอกเพื่อน ฉันต้องการออกไปลุยในโลกโอ้โห ภาคนี้ดูสวยนะเนี่ย อะไรกันฉันไปเล่นไม่ได้เออฉันต้องไปทำหลักสูตร เอ่อ tutorial ให้ครบก่อนเหรอ โอเคเพื่อนฉันจะยอมเรียนกับนายก็ได้ เพราะว่าเขาไม่ให้ฉันเริ่มเกม เอาล่ะเรา skip tutorial แล้วได้เวลาออกไปลุยแล้ว คนเรามันต้องลองของจริง ฉันมีทั้งหมดสาม quest สินะ โอ้แต่ละอันก็คือมันจะ buff ให้กับฝั่งตรงข้ามไม่เท่ากันมาเราลอง
Fulfill my duty.
จากสวนหลัง บ้านนั้นง่ายๆนี่ก่อน เราต้องเลือกคาซ้ำอีกรอบหนึ่งละ แน่นอนฉันจะเป็นพี่หมี นี่คือสวนโบราณบ้านภารกิจที่หนึ่ง
The rift will be protected.
เราคือพี่หมีพี่หมี นี่เราทุบโอ้โหพี่หมีเอาค้อนทุบเหรอเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะออกมาทั้งประตูซ้ายและประตูขวา เอาละ อันนี้ทุบทุบอันนี้กระโดดทุบโอเค แล้วก็มี skill อีก skill หนึ่งไหน เนี่ยโอ้เป็น skill อะไรสักอย่างเดี๋ยวค่อยลองใช้ตอนของจริง มาอันแรกเราจะวางเรามีตังค์เท่าไหร่เนี่ย เรามีตังค์อยู่สามหมื่นสอง โอเคเราจะวางเป็นหนามก็เลยหนาม หนามนี่สำคัญมันจะต้องวิ่งมาทางนี้ ทางนี้ ก็ทางนี้วิ่งมาสองข้างใช่ไหม อันนี้มันวิ่งออกมาแล้วโอ้มันจะวิ่งใส่ตรงกลางเลยโอ้โห อันนี้ไม่ดีนะ มันวิ่งมาทำอะไรกันตรงกลางเนี่ย ดูถ้าเรา เราต้องกันให้มันดีๆ ระดับแรกเราต้องดักไม่ให้มันออกตรงนี้ก่อน โอ้โหมันออกสามประตูเลยอะ ฝั่งนี้ต้องเอายาวนิดนึง หนี หนี
This should go right in their path.
หนี อ่ะวางวางให้หมดทั้งแนวก่อน แล้วก็เหลือตังค์อีกประมาณ สองหมื่นสี่พัน เหรอ เจ็ดนี่อันนี้มันวางต้องวางกับกำแพงอันนี้เราสามารถกั้นไม่ให้มันเดินออกมาทางนี้ได้หรือมันเด้งกลับมันเด้งกลับไกลไหมเนี่ย เออต้องลองแฮะ วางอันนี้อันหนึ่งแล้วก็กันมันออกด้านนี้อันหนึ่ง ฉันจะเด้งพอแกกลับเข้าไปด้านในให้หมด ฉันไม่รู้ว่าทำได้ไหมอันนี้ก็เด้งกลับเด้งกลับ
Perfect.
เออ perfect แล้วถ้ามันวิ่งทะลุออกมาก็ต้องเจอกับ เพลิงแห่งลาวาอีกเราวางดักไว้ด้านนี้ด้วย
The orcs will find their ruin.
มันเลี้ยวอ่ะมันเลี้ยวเข้าตรงนี้ เพราะงั้นเราควรวางไอ้ที่ดีดดีด ออกไปตรงนี้ด้วยอีกอันนึงเออดี อันนี้มันก็วิ่งมาตรงนี้ด้วยใช่ไหม นี่ดีดไปไอ้ดีดไปทางนู้นไม่ได้ ดีดไปทางนี้นี่แล้วก็ยังเหลือตังค์อีกนิดหน่อย วางดักวางดักไม่ให้เข้า ใครจะเข้าไม่ให้เข้าไม่ให้เข้า นี่หมดแล้วอันสุดท้ายวางตรงไหนดี ไม่นะ วางมันตรงตรงนี้แหละ เอาราชันเตรียมพร้อมแล้วเพื่อน ในเริ่มได้เลยตรงนี้มันเอาไว้ทำอะไรเนี่ย ยังไม่รู้แต่ว่ามันมาฝั่งไหนก่อนเราต้องรอดัก ฝั่งนู้นก็มาฝั่งนี้ก็มีลองดูฝั่งนี้ก่อนว่าฝั่งนี้รอดหรือเปล่า ถ้าฝั่งนี้รอดฝั่งนู้นก็น่าจะรอดเหมือนกัน เห็นมันออกมาแล้วมันวิ่งมันวิ่งมันพังประตูมาแล้ว พังประตูโดนแทงโอเคได้อยู่ได้อยู่โอเคดีดกลับดีดกลับโอเค โอเค เฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นเราไปกันฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนี้ ฝั่งนี้น่าจะไหว ไหวปะวะไม่ไหวเฮ้ยแตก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 เดี๋ยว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  วิ่งไปกันวิ่งไปกัน เฮ้ยสถานการณ์จริงสถานการณ์จริงทุกคนสถานการณ์จริงร่วมด้วยช่วยกันป้องกันเฮ้ยแย่แล้วเราต้องรีบวิ่งขึ้นไปป้องกันแล้ว ไม่นะฉันฉันกำลังวิ่งอยู่นี่ไงหวดไปหนึ่งที ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นมันมาแล้วเพื่อนโอ้ยมีกอมีกอมีกอเออกระโดดทุบเฮ้ยโดดไปไหนมันอยู่ตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยวมันป้องกันได้อีกแค่สามสิบเก้าตัวเพื่อนเลย เฮ้ยโอ้โหเราผิดแผนว่าเราควรจะมากันข้างบนนะเนี่ยจริงๆ เฮ้ยอยา อยาโอ้โหมันโดดไปไหนวะนะ ไม่ไง ไม่ไงอืม นี่ไงทุบทุบทุบหิวหิวไปก่อน ยังไงยังไงจะไปไหนจะไปไหนกันเออโอ้โหเฮ้ยผมว่าเราควรจะวางกับดักด้านบนนี้เนี่ย โอ้แย่แย่โอ้โห เสียเสียเสียเลยเสียเลย ผมควรจะวางตรงนี้ผมวางป้องกันมันตรงนี้แหละ โอ้เราน่าจะวางกับดักตรงนี้มากกว่าไม่น่าไปวางไว้ตรงนู้นเลยอ่ะ โอ้นี่เสียหายหลายล้านเลยเนี่ย ลดเวลาชาร์จลงครึ่งหนึ่งเอานี้ดิ ของดี ไปเลยไม่มีอะไรจะเสีย อันนี้เป็นเป็นอะไรอ่ะ พอวางอย่างนี้ได้เหรอไว้ป้องกันโอ้ เป็นแนวป้องกันโอเค จะได้มันเสียเวลานิดนึงก่อน ผมเจอป้องกันบ้านสุดรักของผมไม่ได้ โอเคมา พวกแกเชิญเข้ามาเลยฉันพร้อมแล้ว เราเหยียบเป็นไรไหมเฮ้ยเราเหยียบไม่เป็นไรว่ะ เอาละพวกแกเชิญเข้ามาได้เลยหุ้ยเราสามารถอัญเชิญนักบวชผู้พิทักษ์ได้ด้วย โอ้โหมันพังทลาย พวกแกจะมาจากข้างไหนก่อนวะข้างนี้ใช่ไหม ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้มันมาแล้วมันมาแล้วนี่เรายืนตรงนี้นี่ดักดัก ไม่เข้าเว้ย ไม่เข้าเว้ยมาดีมาดีมาดี โอ้โหโอ้โหลาวาลาวาไม่ work เลย ลาวาแบบไอ้นี่เร็วมากเลยเออมันหมดมันหมดเร็วมาก โอ้โหโอ้โหมีตัวอะไรวะน่ะพ่อมด เดี๋ยวเดี๋ยวมันลอยได้มันขี้โกงมันขี้โกงอย่าเข้าไปแม่เข้า ฮึบโดดโดดไปไหนวะ ระยะโดดไกลเหลือเกิน เออ เออ เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวเสียไปอีกหนึ่ง เสียบไปอีกหนึ่งเสียบไปอีกหนึ่ง เสียบไปอีกหนึ่งนี่ skill หิวหิวหิว หิวหน่อยเพื่อนหิวกับดักหน่อย หิวกับดักฉันหน่อย ใช่ไหมมันคือหิวกับดักใช่มันซ่อมแซมกับดักอยู่ เออ มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาหมดยัง หมดยัง อยู่ไหนกันเฮ้ย ด้านหลังก็มี เฮ้ยมีประตูหลังด้วยเหรอ มาจากไหนกันวะเนี่ยมันออกมาจากตรงไหนกัน โว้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 นี่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มากมันมาจากไหนกันเนี่ยเฮ้ยอย่า ทุบโอ้โหไม่ทัน เออ มาเข้ามาเข้ามาดิเข้ามาดิ นี่แล้วเรามีโก้โอ้โหแย่มาก เป็นการวางแผนที่แย่มากเฮ้ยไหนวะ เฮ้ยด้านหลังเฮ้ยก็มองหาอยู่ว่าอยู่ไหน อันนี้มันช่วยอะไรปะ อันนี้เราไม่มีกับดักอันนี้เราเอาหนึ่งร้อยกะโหลกก่อน อันนี้มันช่วยทำอะไรอ่ะ ไม่รู้มีอันเดียวด้วย แล้วมันหลุดเข้ามารัวๆเลย ถ้าอย่างนั้นเราน่าจะต้องเอาอุ้ยมันวางตรงบันไดไม่ได้ แย่แล้วแย่แล้ว งั้นเราวาง อยู่แถวนี้ไหม รอบๆอันนี้ มันจะ work ไหมเนี่ย เออวางไว้ก่อน มันต้องวิ่งอ้อมเข้าแน่นอน เราจะวางให้ได้เยอะที่สุดก่อน แทบจะไม่มีประโยชน์เลยอ่ะกับดักของเราอ่ะ หมดตัวแล้วจ้า ฉันจะป้องกันมันให้ได้เฮ้ยทำไมเราไม่ซื้อนักบวชแล้วตรงนี้มันสามารถซื้อนักบวชได้โอ้ อ่าสามพัน ulti ของเราก็ยังไม่เต็มตอนนี้ เฮ้ยประตูหลังประตูหลังลืม ลืมเรื่องประตูหลังไปเลยมันมีประตูหลังอีกประตูหนึ่ง มาดีมาดี โอ้มันวิ่งมาจริงไว้มันวิ่งมาจริง มันวิ่งอ้อมมาทางหนังสือสองด้านตรงนู้นโอเคเยี่ยแล้ว แล้วกำลังโดนล้อมจากสามทางเลยอ่ะ โอ้ยเร็วเร็วเร็วโอ้โห โอ้โหมาไงเนี่ยมาไง มาไงน้องมาไง โอ้ยโอ้ยเราคนเร็ววิ่งทะลุกับดัก วิ่งทะลุกับดักได้ หยุดเลยหยุดหยุดหยุดไอ้พวกตัวเล็กอ่ะ เฮ้ย ไอ้พวกตัวเล็กหยุดโอ้โหไม่ทันไม่ทันแล้วโอ้โหมันทั้งปีทั้งอะไร โอ้โห โอ้โหเร็วกันมากเร็วกันมาก แล้วแล้วผมโดนโอ้โหโดนลุมโดนลุมรัวๆ โอ้ยโอ้ยจะเยอะกันไปไหนวะเนี่ย โอ้ยก่อก่อหมดแล้ว ก่อหมดแล้วซัด ซัดโอ้โห โดนโดนโดนทุกที่ทุกทาง ฮิวฮิวฉันหน่อยโอ้ยโดน โดนฮึบ อย่า อย่าไปยุ่งกับกับดักเว้ยไอตัวยักษ์ไอตัวยักษ์ดื้อดื้อโอ้โหโอ้โหมันเยอะเหลือเกิน ทำไมมันเยอะอะไรกันเหลือเกินเนี่ยเออ เออ อืมตอบโต้มันหน่อยตอบโต้มันตอบโต้มันโอ้โหมีออกโทอะไรด้วยโอ้โหเยอะแยะเลยเว้ย เฮ้ยป้องกันยังไงก่อนโอ้โห อย่าอย่าแล้วเราจะยืนหลังมันตรงนี้แหละ ตรงลานต่อสู้ตรงนี้ เฮ้ยผมว่าต้องยืนตรงนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ ไม่ไง ไม่ไงโอ้เรียบร้อยตายฮะ เรียบร้อยเราน่าจะแตก สามสองเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเกิดใหม่เราเกิดใหม่หนึ่งหนึ่งและเรียบร้อยน้องหมีของเรา เกรด ultimate จะไม่เต็มให้ได้ใช้เลยเพื่อได้ รอบนี้เราอยากลองเป็นตัวอื่นมั่งน้องแมวไหม น้องแมวนี่ก็น่าสนใจใช้มีดคู่ด้วยอะ แล้วน้องแมวก็ต้องเหมาะกับตลาดปลาไงล่ะ
Slice them to bits.
โอเค
Simple as.
สวัสดีตลาดปลาดูแล้วเหมือนจะมีหลายประตูอยู่นะ เราควรจะล้อมรอบนี้ก่อนอ่ะล้อมรอบก่อนเลย ถ้าเราจะยึดตรงนี้เป็นลานสู้เราก็ควรจะทำ สนามต่อสู้ให้มันใหญ่ๆเข้าไว้
Trap.
โอ้ยแค่วางหนามรอบๆนี่ก็หมดแล้วเนี่ยเงินเนี่ย จะเหลือเงินบ้างไหม อึ๊บโอ้โหเกือบหมดมาแถวสุดท้าย อันสุดท้ายเรียบร้อยเต็มตรงนี้ลานนี้คือลานต่อสู้ ซึ่งการต่อสู้บางทีมันอาจจะมีการนัวกัน อุ๊ยอยากวางลาวาอีกมันวางได้ไหมตรงนี้วางไม่ได้อะ ลาวาต้องมาแนวนอกเลยแต่ถ้าวางตอนนี้น่าจะเปลืองเกินไป เรามีกับดักส่วนตัวของเราอีกสองอัน วางไว้ตรงมุมๆอย่างนี้แล้ว
I shall ruin them with this.
กัน โอเคนี่คือกับดักส่วนตัว วางไว้สี่มุมเลยอันนี้คือกับดักที่วางตรงไหนก็ได้แล้วก็ มี barrier อีก barrier นี่เท่าที่เราลองก็ไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่นะ รู้สึกมันวิ่งข้าม barrier ได้อยู่ดี แต่เขามีมาให้ก็ใช้ใช้ไปเถอะพวกคุณเอ้ยจะบ่นอะไรเนี่ย โอเค barrier หมดเอาอะไรต่อดีตรงนี้สามารถวางแทงได้ถ้าเรา ลากมันมาสู้ตรงนี้เอ้ยน่าจะได้เปรียบอยู่นะเนี่ย ให้มันแทงจากด้านข้างแล้วก็ดีดแล้วก็โดน ปุ๊บเราวางอย่างนี้มันก็จะวิ่งอ้อมมาใช่ไหม มันจะวิ่งอ้อมมาตรงนี้ ต้องลองดูสักที ไหนๆแล้วก็วางหนามเพิ่มสักหน่อยนี่นี่ นี่ ยังไงต้องเอาให้มันเจ็บไปถึงซวงเธอเอ้ย มามาเลย
Come on, meet your end.
มาเลย ไอ้พวก Orcs ทั้งหลายนี่วางให้หมด ผมวางจนสิ้นเนื้อประดาตัวไปเลยฮะ พวก Orcs ที่คิดจะมาขโมยน้องปลาของผมนั้นผมไม่ให้คุณหรอก เอาล่ะพวก Orc บุกเข้าไปบุกเข้าไปมันโอ้โหมันมากันแล้ว แดงเถือกเลยคุณเอ้ยเห็นเป็นไหมน่ะ มันแดงเถือกเลยนั่นน่ะ เราจะป้องกันอยู่ได้ไหมไม่รู้เหมือนกัน มันจะทะลุด้านไหนก็โอ้โหมันวิ่งพังกันยับเลย เอายังไงเฮ้ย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 มันมีตัวที่ยิง มันมีตัวที่ยิงเดี๋ยวตัวที่ยิงปล่อยมัน ตัวที่ยิงปล่อยมันนี่เอาตัวพวกนี้ตัวที่วิ่งเข้ามาก่อน ป๊าบบ้าบแล้วผมไม่ให้พวกคุณเข้าไปนี่ผมไม่ให้พวกคุณเข้าไป ยังไงยังไงดียังไงซียังไงซีไม่ให้เข้าโอ้โหอุ้ยน้องแมวมันว่ะ เฮ้ยน้องแมวมันโอ้โหน้องแมวดูดูแมวฟันโอ้โหโว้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  พวกคุณจะได้รู้ถึงฤทธิ์ของน้องแมวมาหายตัวแล้วปัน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 โอ้โหแป๊บเดียวหมดกอง โอ้ยแต่อ้าผมโดนไปด้วย แตกต่างช่างแตกต่างเหลือเกินโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเหอเอาเหอเอาเหอ เดี๋ยวมีหน้าแหกเพื่อน เฮ้ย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  ยังไงยังไงล่ะเพื่อนเข้ามา แล้วผมวางเพิ่มผมวางเพิ่มด่วน วางเพิ่มแบบโคตรด่วนๆ อืมไม่เข้าไม่เข้าเว้ย ว้าวอย่าทำฉันเลยเพื่อนอืมอืมอืมใครพูดกันเล่านี่ใครพูดกันใครพูดใครพูดฮ่าฉันหลอกไว้เพื่อนโอ้ยยิงธนูก็ได้โอ้ยยิงธนูได้ด้วยโอ้โหเฮ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวเดี๋ยวป้องกัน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 ไม่เข้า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 อืมไม่เข้าอืมอย่าวิ่งเข้าไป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 เออหยุดหยุดอยู่ตรงนั้นเลย ดีมาก เออไอไอ้นักธนูหัวขวดเอ้ยไอหัวขวดไหนยิงยิงมั่งนี่ไงมีธนูคนเดียวเหรอ มีธนูคนเดียวเหรอฮะ หมดยังหมดยังอยู่นู่นอีกตัวหนึ่ง อืมโอ้โหแตกไปดิ เรามีเลเซอร์ติดเพดานแต่ว่าไม่มีเพดานให้เราติดเลยว่ะเพื่อน ถ้าเราลากมันมาสู้ใต้นี้อืมน่าสนใจเหมือนกันนะ หรือเราติดปืนกลตรงนี้อ่ะ นี่ไงติดปืนกลไปดิ ติดปืนกลเพิ่มฮะ
The ones I can't reach.
อุ้ยหมด โหยเงินก็หมดไวเหลือเกินพวกคุณเอ้ย
So the
ผมสามารถฟันอะไรได้ตังค์เพิ่มได้บ้างไหม ไม่มีเลยเหรอ เข้ามาดีเข้ามาดี เข้ามาไอ้พวก Orc เออเออเออโอ้โหมันถึกกันมากเลยอะ มาดูไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็กเริ่มมาไอ้ตัวเล็กเริ่มมา
dead.
เฮ้ยผมจะเข้าไปกันด้านใน ผมจะเข้าไปกันด้านในก่อนไอ้ตัวเล็กเริ่มมาแล้ว โอ้มันวิ่งเร็วมันวิ่งกันเร็วมันวิ่งกันเร็ว อุ้ยไม่ได้เลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหไวจัดไวจัดไวจัดอืมไวจัด ไหนวะโอ้โหมันเริ่มเข้าไปแล้วเริ่มเข้าไปแล้วอืมอืม อืม อ่า skill หายตัวแล้วฟาดฟัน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 
Them to the
เฮ้ยหยุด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 นะว่าอย่าเข้ามาโอ้โห เฮ้ยมันเยอะกว่าภาคอื่นๆเนี่ยรู้สึกเนี่ย ทำไมมันเยอะจังเลยมันเยอะกันจังเลยเพื่อน ยิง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 เออเครื่องยิงไม่ค่อยทำงานเลยเครื่องยิงอ่ะ ยังไงยังไงผมเสียไปแค่หนึ่ง เออแล้วผมเสียไปแค่หนึ่งตัว ตอนนี้ยังสามสิบเก้าอยู่ยังไหวยังไหว นี่เพิ่งเวฟสองเองถ้าไม่ไหวก็แปลกแล้วมันมันฮิวตัวเองได้ด้วยเนี่ย เพื่อนเอ้ยอย่าฮิวเลยเพื่อน สงสารข้าบ้างเถอะ โอ้ยตอนนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเต็มเต็มโดนเต็มเต็มเลย นักธนูนักธนูยิงยิงเหรอยิงยิงเหรออืมอืมอืม
Feel honored.
หยุดเลยหยุดหยุดหยุดอย่าบุกเข้าไป ไอ้พวกตัวไอ้พวกตัวที่บุกเข้ามานี่มันก็ยังบุกมาได้เรื่อยๆอยู่ ยิงนี่ headshot headshot ไปแล้วฟันฟันฟัน โอ้โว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 ้เพื่อนจะเยอะไปไหนกันเพื่อน โอ้ดูขนาดผมมีป้อมปืนช่วย ป้อมปืนยังเอาไม่อยู่โอ้ยนี่ถึก ถึกจัดเลย แล้วผมลงเพิ่มอีกอันหนึ่ง ปับ ปับมาได้อีกสองอัน สองอันตึงๆว่ะพี่พีดานนี้ใช้ไม่ได้ ถ้าผมดันให้มันเข้ามาเลนนี้เลนเดียวแล้วก็ ติดลูกดีดให้มันสักหน่อยถ้าเกิดพวกมันเข้ามาก็ดีดมันไป พยายามจะดีด พยายามจะดีดให้โอ้โห ดีดด้านนี้มันก็เดินด้านนู้นอยู่ดี แล้วก็พยายามทำลายเลือดมันไป ก่อนที่มันจะเข้ามาได้
To the stubbing.
ผมต้องพยายามทำลายเลือดมันให้เยอะที่สุดแล้วก็ เออ เราสามารถติดตั้งเลเซอร์ได้หนึ่งอันใช่ไหมคุณ ถ้าผมติดไว้แนวนี้ ปึ้มหนึ่งอัน แจ๋วเลย แล้วอันนี้เป็นประตู เอาไว้ตรงนี้แล้วกันกับดักหมุนเอามันยิงตรงนี้ โอเค มาเริ่มเลยเริ่มเลย
Let throats.
แล้วผมต้อนให้มันเดินมาทางเดียวได้
Door ends.
โอเค แล้วผมจะป้องกันแค่ตรงนี้เพราะมันจะวิ่งอ้อมมาทางนู้นปื๊ดมาทางนี้กัน ซึ่งถ้ามันยิงจากด้านนอกผมไม่ได้มีปัญหากับมันเท่าไหร่ เพราะ barrier ด้านนี้กันด้านนี้เรียบร้อยสนิทนานมันต้องวิ่งอ้อมมาด้านนี้
Death is inevitable.
โอเควิ่งมาอุ้ยวิ่งมา โดนเลเซอร์โดนดีดโดนดีด
Embrace it.
ไอตัวเล็กตัวน้อยตัวเล็กตัวน้อยไม่ได้เข้าแน่นอนดู แล้วดูป้อมปืนของผมเฮ้ยอุ้ยเกือบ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  เฮ้ยตัวเล็กโอ้โหตัวเล็กวิ่งโคตรไวเลยว่ะอืมไม่เข้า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 หยุดหยุดหยุดไม่เข้า โอ้โหโอ้โหยังเยอะยังเยอะดูแล้วดูป้อมปืนผมทำงาน คุณดูป้อมปืนผมทำงาน เป็นไงสุดยอดป้อมปืน ปั๊บโอ้โหนี่ขนาดสุดยอดขนาดนี้พวกมันยังเข้ากันมาได้โอ้โห
That got
โอ้โหเยอะจริงเว้ย เดี๋ยวผมต้องปกป้องก่อนปกป้องบ้านของผม ผมจะไม่ให้ใครมาขโมยปลาของผมไม่ได้ผมมันกระโดดข้ามมากันด้วย เฮ้ยทำอะไรวะน่ะมันบินได้ด้วยโอ้โหมีตัวบินด้วยว่ะ โอ้สุดยอด สุดยอด แล้วแล้วผมจะติด อย่างนี้ อย่างนี้ ผมจะแม่ใครเข้ามา ผมจะแม่ใครเข้าบ้านของผมได้ ปับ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 ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้ามาดิมาดิ มาดิเฮ้ยเฮ้ยมีตัวหลุดมีตัวหลุดโอ้โหโอ้โหมาดิ โอ้ยพวกนี้มันถึกจริงเว้ย ไอ้พวกตัวถึกนี่น่ากลัวนะ มันรับ damage แทนตัวเล็กๆหมดเลยอะ เฮ้ยพวกของพังๆมันโอ้โห มันจัดการเรียบเลยเว้ย มาดิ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 ผมสามารถตั้งอะไรได้อีกตรงนี้ตั้งไม่ได้เลยเหรอ โอ้จบแล้ว เพราะงั้นทางเดียวที่เราจะทำได้ก็คือป้องกัน
Really no place that's safe.
ป้องกัน และป้องกัน ยังไงมันก็ต้องวิ่งมาตามทาง ทางวิ่งมันมีแค่นี้เพื่อน ไม่ว่าเพื่อนจะพยายามอ้อมขนาดไหนมันก็มีแค่นี้แหละทางที่พวกมันวิ่ง ป้องกัน ป้องกัน มา รู้สึกว่าการเอามาป้องกันไว้ทางเดียวนี้ก็ช่วยได้เยอะอยู่นะ
My daggers are ready for blood.
ทำให้เราเหนื่อยน้อยลงมากๆเป็นไงเป็นไง
Says. Seems I found a
เป็นไงโดนทั้งเลเซอร์ทั้งกระสุนปืนโอ้โหเครื่องยิงธนู เพียบอะบอกเลยว่าเพียบอืมอืม บอกเลยว่าเพียบไม่ว่าคุณจะมาจากทางไหนคุณก็โดนเพียบ มาโอ้ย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 แล้วผมโดนด้วย โอ้มันไวเว้ยมันไว แต่ผมว่าผมกันได้ละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแค่เติม ต้องเติมไปเครื่องยิงยิงเพิ่มหน่อยถ้าได้เครื่องยิงยิงเพิ่มอีกหน่อยผมว่าโอเคเลย เนี่ยผมว่าตรงนี้มัน มันหลุดมันหลุด นี่ นี่ไง นี่ไง โอ้ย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 อย่าลุมดิอย่าลุมอย่าลุม โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว หลบก่อนเลยหลบเข้าในก่อนเลย เข้ามาเข้ามาเข้ามาดูกันด้านในเพื่อน โอ้ย โอ้ยแล้วมันถึกกันจริงเลย มันถึกกันจัดเลยอ่ะ โว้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 ใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะเพื่อน ใจเย็นนะเพื่อน ยิงยิงยิงระยะไกลก็ยิง ระยะใกล้ก็ฟัน ปั๊บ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 เฮ้ยรู้สึกว่าผมจะปกป้องได้ดีขึ้นนะเนี่ย เลยเครื่องยิงปืนโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมังกรมังกรมังกร พวกมังกรไอ้พวกตัวยิงไกล เราลืมคิดไอ้พวกตัวยิงไกลไอ้พวกตัวยิงไกล มานี่มานี่มานี่อืม เราต้องติดป้อมปืนตรงนี้ด้วย ป้อมปืนป้อมปืนป้อมปืนติดได้ปะวะติดไม่ได้จบแล้ว อืมยิง ยิง
Not take on the shadow.
ไม่ยิงไม่ถึงเว้ยฟันเอาก็ได้ ยังไงยังไงยังไงมีตัวหลุดไหม เออไอตัวใหญ่ตัวใหญ่มันไม่กระเด้งอ่ะ อันนี้พลาดนะเนี่ยตัวใหญ่ไม่กระเด้งไง ปับปับปับนี่ มีหมื่นสอง รอบนี้เหรอ รอบนี้จริงๆก็อยากติดอันนี้เพิ่มอยู่นะ มันก็ช่วยได้ดีอยู่ อ่าแล้วเราก็ ติด ไอ้ ผิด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 
Let's hurry.
เราต้องกันแนววิ่งของมัน นี่นี่แหละวิธีการแนววิ่งให้ดีที่สุด โอเค แล้วผมตึงเปี้ย จริงๆเดี๋ยวเราหน้าติด ตั้งปืนกลเพิ่มดีกว่าเลเซอร์เนี่ยน่าขาย เลเซอร์ไม่ไม่มีใครวิ่งผ่านเลยอะ โว้ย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 
Beginning.
มาถึงก็โดนกันเลยเหรอ มีอะไรอะมีอะไรตรงนั้นอะ มันขึ้นรูปตกใจอะตัวอะไรอะตัวอะไรมา เฮ้ยหินแดง หินแดงคืออะไร ผมไม่รู้ผมฟันก่อนฟันก่อนฟันก่อนแตกดิแตกแตกเรียบร้อย โอ้ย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  วิ่งก่อนกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านป้องกันด่วนป้องกันด่วนป้องกันด่วน โอ้ยโอ้ยมันกัดมันลุมกัด เหลือสามสิบหกเหลือสามสิบหก เอช พี เยอะอยู่ ไอ้ทนได้อีกพักหนึ่ง ทนได้อีกพักหนึ่งเพื่อนเอ้ย ขอเก็บตังค์ก่อน ปึ๊บปึ๊บโอ้โหมันโดนโดนจากอะไรนั่นเนี่ย damage กระหน่ำเหลือเกิน ไม่ใช่ฝั่งมันนะ damage ฝั่งเราเนี่ยอืม อืม โอ้โหไอ้พวกหมอผีไอ้พวกหมอผี ยา โอ้ยโอ้ยพวกหมอผีเริ่มเยอะ ตัวยิงไกลมันเยอะ ปึ๊บนี่หมอผีหมอผีหมอผี
I will not.
ยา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  ฝั่งเราเริ่มโดน damage ระยะไกลเยอะขึ้นเยอะเลย เราน่าจะต้องเพิ่มและเพิ่มไม่ไหว ผมโอ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวขอติดตั้งนี้ก่อนนี่แหละวะ ปึ๊บ ปึ๊บ เพิ่ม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  ขอติดตั้งป้อมปืนเพิ่มก่อนเพื่อน ตีได้ป้อมปืนอีกบาน ช่วยได้เยอะเลยป้อมปืนเนี่ย มาติดติดกระนำติดอ่ะ ผมก็นำติดผมรวยไง แล้วผมรวย อืม ไงแค่เพิ่มป้อมปืนทำอะไรทำผมแทบไม่ได้แล้ว อุ้ยแล้วมันยิงจากระยะไกลมีเหลือเหลือแค่ตัวเดียวยังจะซ่า มันเหลืออีกกี่ wave วะเนี่ย แล้วลอกที่หกแล้วมา เพราะผมสามารถกันได้อยู่นะ จริงๆเราต้องบีบอย่างนี้แหละบีบให้มันเข้ามาทางเดียวแล้วก็มาเผชิญหน้ากับ สิ่งที่มันไม่ได้คาดฝันเอาไว้นั่นก็คือตัวผมนั่นเอง เอาละเว้ยตอนนี้เปิดสี่ประตูแล้วเว้ย เสียดายตรงนี้ติดไม่ได้อะ ติดป้อมปืนตรงนี้ได้นี่จะแจ๋วมากเลยนะ เฮ้ยแต่ตรงนี้ติดได้เว้ย เอาตรงนี้ติดได้ผมติดเลยนี่ตรงกลางเลยนี่ตรงกลาง ยิงยิงช่วยกันยิงหน่อย ยิงยิงเข้าไปอีกยิงเข้าไปอีกเพื่อน เดี๋ยวผมจะป้องกันตัวบิน ผมจะป้องกันตัวบินพวกนายช่วยระดมยิงกันเข้าไป ไม่ไงไม่ไง แล้วผมต้องวิ่งอ้อมออกมานักหน่วยอ่ะ มาชาโดบีคัมแล้วนี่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 ผมไม่ตายด้วย ถึกไปไหนวันนี้ โอ้โหนะแค่ดูตัวเดียวผมยังฟันไม่ตายอ่ะ โอ้ตอนนี้ระบบป้องกันของเรานี่สุดยอดแล้วนะ เรียกได้ว่าป้องกันแบบเกือบจะสมบูรณ์แบบแล้ว ผมว่าต้องติดป้อมปืนเพิ่มป้อมปืนอีก ตรงนี้ก็อีกตรงนี้อีก อีกสักสองอันนะ โอเคดีแล้วมันยิงไกลด้วยนะประเด็นอะ ตรงนี้ติดไม่ได้แต่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ติดได้เว้ยตรงนี้ติดได้ เอาไปสักสองอันสามอันนี่ผมติดรัวๆ โอ้โหดู เป็นไงอ่ะแล้วผมตึงจัดนะครับ ผมมันแมวที่น่ารักและตึงจัดไปเลย สุดยอดอะพลังแห่งลิฟต์คืออะไรวะ